ต่อกันที่ภัยสังคมนะครับแน่นอนเราต้องเตือนภัยกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีดังกล่าวทางตำรวจชุดสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี นะครับไปบุกรวบสำหรับเทพจอมมุดนะครับซึ่งถือว่าเป็นภัยร้ายย่านลำหินเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครเทพจอมมุดคืออะไรก็คือบุคคลคนนี้นะครับมีพฤติกรรมนะครับในการแอบถ่ายใต้กระโปรงหญิงสาวจำนวนมากแล้วก็เจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ยนะครับมีคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนี่นะครับซึ่งเป็นการแอบถ่ายใต้กระโปรงแล้วก็อยู่ในโทรศัพท์มือถือเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับจนเจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถจำจำนวนหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อได้เลยทีเดียวครับ
ค่ะ
อ่ะไปดูปฏิบัติการนี้กันหน่อยนะครับกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนำหมายศาลเข้าจับกุมนายวีระเทพหรือว่าเทพเนี่ยฮะก็เป็นฉายาของเขาเทพจอมมุดเพราะว่ามุดไปถ่ายคลิปนะฮะใต้กระโปรงผู้หญิงนั่นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือนายวีระเทพเนี่ยอายุห้าสิบปีเป็นชาวจังหวัดสตูลผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญามีนบุรีในข้อหากระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีโอ้โหน่าตกใจนะครับเนี่ยฮะก็เป็นพฤติกรรมของเขา
อืม
เราลองดูเอาไว้นะครับดูเป็นเยี่ยงแต่ว่าอย่าทำตามนะครับคือเขาเนี่ยก็พยายามที่จะใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ก้มลงไปแอบถ่ายใต้กระโปรงหญิงสาวก็หันมานะเหลียวหลังกลับมานะคุณรัน
ค่ะ
นี่นะครับก็เหมือนจะรู้ตัวแต่บางคนเขาก็ไม่กล้าที่จะเอาเรื่อง
คือจังหวะที่หันกลับมาเนี่ย คือเขาลุกขึ้นแล้วนายเทพเนี่ย มันเป็นจังหวะที่นั่งลงไปมุดยื่นแขนออกไปถ่ายเนี่ย
อืม
แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะ แต่เนี่ยพอหันมาปุ๊บก็คือลุกขึ้นพอดีเลย บางทีหญิงสาวก็อาจจะไม่รู้ไงว่า เอ๊ะ คือเขาทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ เนี่ยฮะก็อาจจะยังสงสัยอยู่นะฮะว่าเอ๊ะแอบถ่ายอะไรฉันหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นมิจฉาชีพเข้ามาในรูปแบบต่างๆนี่นะครับโดยนี่นะครับก็ถูกข้อหากระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ค่ะ
จับกุมได้ที่บ้านพักย่านลำหินเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครครั้งแรกเจ้าตัวยังปากแข็งแล้วก็บ่ายเบี่ยงแต่ทีนี้เมื่อตรวจข้อมูลในโทรศัพท์ก็พบว่ามีคลิปแอบถ่ายใต้กระโปรงเยอะเลยทีเดียวครับนอกจากนี้ยังพบว่านายวีระเทพหรือว่าเทพมีรสนิยมการเสพสื่อลามกสุดพิสดารสุดท้ายยอมจำนนต่อหลักฐานให้การรับสารภาพกับชุดจับกุมในที่สุดครับเหยื่อรายล่าสุดเป็นเพียงเด็กหญิงอายุเพียงแค่สิบเอ็ดขวบเท่านั้น
อืม โอ้โฮ
ที่กำลังซื้อของอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็ก้มนะฮะแล้วก็นำโทรศัพท์ไปถ่ายใต้กระโปรงโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายจนชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาทนไม่ไหวก็เลยขอความช่วยเหลือมายังตำรวจชุดสืบนครบาลครับ
อืม
เบื้องต้นนายวีระเทพรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาให้การนะครับว่ามีอาชีพขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดแล้วก็ดื่มเหล้าทุกวันจนบางครั้งเนี่ยจำไม่ได้ว่าทำอะไรลงไปบ้างคิดว่าพอเหล้าเข้าปากแล้วตนเหมือนมีอาการโรคจิตชอบมองเด็กหรือว่าชอบทำอะไรที่ไม่สมควรทำที่ผ่านมานะครับมีผู้เสียหายพยายามจะเอาเรื่องแต่ก็เอาเงินไปเคลียร์เลยทำให้รอดมาได้หลายครั้งนั่นเองครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังนะครับเวลาที่อยู่นอกบ้านและมีคนแปลกหน้ามาใกล้ชิดตัวอีกทั้งการสวมใส่กระโปรงสั้นก็ต้องมีความระมัดระวัง
ค่ะ
เพื่อป้องกันตัวเป็นพิเศษนะครับโดยอาจจะสวมใส่กางเกงขาสั้นทับภายในอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับคือบางทีเนี่ยนะฮะหลายคนใส่กระโปรงสั้นนะฮะก็จริงแต่เขาก็ใส่กางเกงซับด้านในคือบางที่ถ่ายไปมันก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอกนะที่มันโป๊เปลือยนะครับแต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเป็นรสนิยมส่วนตัวของนายวีระเทพหรือว่าเทพจอมมุดรายนี้นั่นเองครับซึ่งใน
ใช ค่ะ
Facebook นะครับของสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ก็ได้มีการโพสต์ปฏิบัติการดังกล่าวนะครับหลังจากที่สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วก็มีหลายท่านเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันบางส่วนของคอมเมนต์นะครับก็อย่างเช่นโรคจิตนะฮะผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านแล้วก็นะฮะเขาบอกว่าเป็นภัยสังคมนะครับซึ่งภัยสังคมเนี่ยมันจะลดลงได้เริ่มต้นมาจากสถาบันครอบครัวครอบครัวถือว่ามีความสำคัญมากๆเรื่องของการอบรมสั่งสอนแล้วก็แบบอย่างที่เห็นมาตลอดการเติบโตเป็นกำลังใจให้กับตำรวจทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะเนี่ยฮะเป็นบางส่วนนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามนะฮะผ่านทางเพจ
อืม
Facebook ของสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี กันได้นะฮะถือว่าเป็นภัยร้ายย่านลำหินนะครับที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มตัวได้แน่นอนนะครับว่าผู้หญิงที่เขาอยู่ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะต้องหวาดผวาหลังจากนี้แล้วก็เชื่อว่าหลังจากที่จับกลุ่มตัวไปได้แล้วก็น่าจะดีขึ้นนั่นเองครับ
คือต้องบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อเมื่อสักครู่เนี่ยคือชัดเจนมากคุณอั้นมันเห็นชัดหมดเลย ตอนแรกจะปฏิเสธเนี่ยปฏิเสธยังไงก่อนนะคะ เพราะว่าภาพค่อนข้างชัดแล้วก็เป็นตัวเองอยู่แล้ว ส่วนใหญ่นะคะ คือต้องบอกว่าเห็นชัดเจนทุกอย่าง แล้วก็ตอนหลังเลยยอมรับสารภาพ ทีนี้เตือนเอาไว้นิดนึงอย่างที่คุณอั้นบอกเลยว่าผู้หญิงหลายคนที่ใส่กระโปรงสั้นนะ ก็ควรใส่กางเกงซับในด้านใน ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของการขึ้นบันไดเลื่อน หรือว่าขึ้นรถไฟฟ้าด้วย ขึ้นลงบันไดเนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ยจากคนที่ยืนข้างล่างมันจะมองขึ้นไปเห็นชัดเจน ฉะนั้นอันนี้ก็แจ้งเตือนเรื่องของการแต่งกายนิดหนึ่งนะคะเพื่อความปลอดภัยด้วย
ครับ
เพราะว่าเนี่ยโดนแอบถ่ายแบบนี้มันก็อันตรายเหมือนกันนะ
ผมขออนุญาตยกคำพูดของนักร้องชื่อดังคนหนึ่งนะฮะคุณลำไยไหทองคำ
ค่ะ
คือบางทีเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเธอแต่งตัวค่อนข้างโป๊วาบวิวแล้วก็เป็นการแสดงบนเวทีนี่นะครับเธอก็พูดขำๆติดตลกบนเวที
อา อา
นะคือใครถ่ายมาก็ถ่ายเถอะแต่เธอเนี่ยก็เขาเรียกว่า save ตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ด้วยการใส่ชุดที่นะมันอาจจะเป็น bodysuit นะฮะเป็น่ชุดซับใน
ใช ใช่ค่ะ
คือมันเหมือนจะโป๊แต่มันไม่ได้โป๊
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็น่าจะคล้ายกันแล้วก็เชื่อว่าโอ้โหที่ผ่านมาเนี่ยถ่ายเอาไว้เยอะจำไม่ได้แล้วก็เป็นเคสที่มีเด็กอายุเพียงแค่สิบเอ็ดขวบด้วยนั่นเองครับ